สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 11 เดือนสิงหาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ตอนนี้เรามีให้บริการแล้วนักลงทุนสามารถแอดไลน์ ID ตัวใหม่ของกระผมเข้ามาได้เลยนะครับ JJ Gold Signal We Trade นะครับ Interest We Trade กับโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษ มีบัญชี swap ฟรี ทองคำและก็ silver ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ VT Market ใครสนใจนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆ ดีๆโบรกเกอร์จากออสเตรเลีย ขอเรียนเชิญครับทุกท่าน Forex for you ครับ เพียงแค่ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรด ภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนจะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ FX Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro เทรด like a Pro XM เปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมกุเปานะครับ เราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป 1.63% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 2.13%แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกไป 2.89%ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 500 จุดในวันพุธที่ผ่านมา หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่ขยายตัวต่ำกว่าคาดในเดือนกรกฎาคม ซึ่งช่วยให้นักลงทุนมีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะไม่เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นในวันเดียวแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 3 สัปดาห์หลังจากกระทรวงสหรัฐนะครับขออภัยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคนั้นเพิ่มขึ้น 8.5% ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 8.7% หลังจากพุ่งแตะระดับ 9.1% ในเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดในรอบ 40 ปีทั้งนี้นักลงทุนปรับลดคาดการณ์แนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหลังตัวเลข คือที่ผ่านมารายงานออกมานะครับ โดยล่าสุดครับนักลงทุน Fed Watch 2 ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 61.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% สู่ระดับ 2.75 ถึง 3% ในการประชุมวันที่ 20 ถึง 21 กันยายนนี้ แล้วก็ให้น้ำหนักเหลือเพียงแค่ 38.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ครับก่อนหน้านี้นะครับนักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนัก 68.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% สู่ระดับ 3 ถึง 3.25% ในการประชุมวันที่ 20 ถึง 21 กรกฎาคมครับ แต่แน่นอนครับนักลงทุนสถานการณ์ต่างๆก็พลิกกลับนะครับผมหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อประกาศออกมาแล้วโอ้โห ร่วงไปทำโลเลยนะครับคุณแรนดี้เฟเดริกนักวิเคราะห์จากบริษัทชาวชวาบนะครับคาดการณ์เอาไว้ว่านักลงทุนจะจับตาตัวเลขนะครับสหรัฐในคืนนี้ซึ่งก็คือตัวเลข PPI เป็นดัชนีราคาของผู้ผลิต ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตนะครับเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เพิ่มเติมว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะไปในทิศทางไหนดีนะครับแต่เอาง่ายๆแล้วตัวเลข CPI คืนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีความรุนแรงแล้วก็ เขาเรียกว่ามีมุมมองที่มันชัดเจนกว่านะครับคืนนี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรมากมายครับนักทุนต่อมาครับไปดูกันที่ราคาน้ำมันแม่ตอนแรกก็ลงแล้วนะครับสุดท้ายก็ยังดันฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับสัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กปรับตัวปิดพุ่ง 1.43 เหรียญหลังสต็อกเบนซินร่วงหนักในรอบเกือบ 10 เดือนครับสัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับผมปิดบวกในวันพุธหลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันเบนซินที่ลดลงมากที่สุดในรอบ 10 เดือนซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าความต้องการเชื้อเพลิงในสหรัฐยังคงแข็งแกร่งนอกจากนี้ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ต่ำกว่าคาดการณ์ยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสัญญาน้ำมันดิบครับสัญญาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นนะฮะหลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า EIA เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันเบนซินร่วงลง 5 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงมากที่สุดในรอบ 10 เดือนและก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงเพียง 500,000 บาร์เรลอย่างไรก็ดีครับสต็อกน้ำมันดิบพุ่งขึ้น 5.5 ล้านบาร์เรลมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 200,000 บาร์เรลและก็สต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมไปถึง heating oil และน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้น 2.2 ล้านบาร์เรลมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลง 500,000 บาร์เรลครับนอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบยังคงได้รับปัจจัยบวกจากการที่นักทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยหลังจากดัชนี CPI รายงานออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนักทุนปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดบวกไปเหมือนกันครับคืนที่ผ่านมาเล็กน้อย 1.4 เหรียญขานรับดอลลาร์อ่อนแล้วก็ตัวยิว10 ปีมีการปรับตัวลดลงนะครับแต่นักทุนจะสังเกตเห็นว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยิว10 ปีมันมีการฟื้นกลับขึ้นมาเกือบจะถึงไฮเดิมเลยตัวนี้ก็เลยเป็นผลลบให้ราคาทองคำของเรานะครับย่อตัวจากด้านบนสุดครับประมาณ 1,807 ลงมาอยู่บริเวณใกล้เคียงกับโลเดิมเลยที่เคยทำเอาไว้ที่ประมาณ 1,788 ครับตัวนี้สถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับนักทุนฝั่งขาบายเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังการเทขายทำกำไรด้วยครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ